สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางชนิดหนึ่งที่สาลี่ชื่นชอบและโปรดปรานมากเป็นจัดอยู่ในกลุ่มโปรดที่สุดในบรรดาเครื่องสำอางทั้งหมดเลยนั่นก็คือเราจะมาพูดถึง blush on ค่ะถ้าเกิดว่าใครได้ดู เขาเรียกว่า Makeup Collection เนอะหรือว่าพาทัวร์โต๊ะเครื่องแป้งอะไรประมาณนี้จะรู้ว่าสาลี่เนี่ยบรรจุ blush on ทั้งหลายเนี่ยไว้ในกล่องสองกล่องนี้นะคะแล้วก็ยังมีอีกสองตัวที่อยู่ใน pouch แบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ตัวได้มาใหม่ล่าสุดเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าได้มาจากใครนะคะคนพิเศษคนพิเศษอ่ะจริงๆแล้ววิดีโอเนี้ยเนี่ยน้องนางฟ้าขอไว้นานมากขอโทษนะน้องนางฟ้าพี่จำได้แต่ว่าพี่ก็สุดท้ายพี่ก็ได้มีเวลามาทำให้หนูแล้วนะคะโอเคน้องนางฟ้าน่ารักเป็นน้องน่ารักน่ารักคนหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้มาทำวิดีโอนี้ให้น้องๆแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเห็น swatch หรือว่าอยากจะรู้ว่าสาลี่มีความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับ blush on พวกนี้บ้างนะคะ ตัวบางตัวเนี่ยได้มาไม่ชอบก็ให้คนอื่นได้มาไม่ชอบขายอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้แหละเป็นตัวที่รู้สึกว่าใช้บ่อยที่สุดนะคะทีนี้มาเริ่มดูกลุ่มแรกเลยกลุ่มแรกนะก็จะเป็นของ NARS นะคะสาลี่มีด้วยกันอยู่สามตลับด้วยกันมีคนบอกว่า NARS ดียังไงเดี๋ยวสาลี่มาอธิบายในรายละเอียดลึกๆดีกว่าว่าจะทำรีวิวเกี่ยวกับ NARS blush on เหมือนกันเพราะว่าบางคนถามว่าทำไมต้องเป็น NARS นะคะมันมีเหตุผลอยู่เหมือนกันแหละนะในบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่า ยังไม่มี drugstore อันไหนที่มา top ความดีของ NARS Blush ได้ยังไม่มีตัวไหนที่แบบดีเท่าของ NARS ได้นะคะถ้าเกิดที่เมืองนอกอาจจะพอมีบ้างแต่ว่าที่เมืองไทยยังไม่มีนะคะ ตัวแรกเป็นสี Luster ตัวที่สลีทาอยู่ตอนนี้นะคะสีจะเป็นสีธรรมชาติมากเลยตัวนี้เป็น blush on high end ตัวแรกที่แบบสลีซื้อเลยก็ว่าได้ นะสีเนี่ยจะเป็นสี peach อมทองทองประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย นะมันจะให้ความรู้สึกแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติแล้วเวลาปัดจะดูแบบสุขภาพดีคือดูไม่แบบว่าชัดมาเลยแต่ว่าดูสวยเวลาใช้นะก็จะแบบโกโกรมีคนทักตลอดว่าเออแก้มสวยแก้มอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้เพราะมันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยมาเลยแบมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังยังเห็นชัดอยู่แม้กระทั่งสีผิวอย่างนี้ก็ยังเห็นชัดอยู่นะคะแล้วเป็นสีที่แบบว่า ตอนนี้กำลังดังตอนนี้กำลังอยู่ในความสนใจด้วยถ้าเกิดว่าใครที่เล่น NARS Blush On อยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าสีนี้มีคนพูดถึงอยู่นะคะสวยจริงๆนะถ้าเกิดว่าคนที่มีสีผิวอย่างสลีสลีก็แนะนำสีนี้เหมือนกันสีถัดมาเป็นอันที่สองที่สลีซื้อจากของ NARS เพราะว่าเนื่องจากว่าชอบสีนั้นมากๆเลยก็เลยคิดว่าเออน่าที่จะลงทุนสีถัดไปสีนี้ชื่อสีว่า Torrid นะคะเป็นสีอมชมพูอมส้มนะก็ถ้าเกิดว่าคนขาวเนี่ยเขาจะใช้ Orgasm แต่ว่าเนื่องจากว่าสลีทา Orgasm แล้วมันไม่โชว์ขึ้นมานั่นเองก็เลยไปลองดูดูสีอื่นปรากฏว่าได้สีนี้มาแนะนำเหมือนกันคนสีผิวประมาณนี้นะคะ เนื้ออันนี้จะต่างกับเนื้อของ Luster หรือเนื้อ Luster เนี่ยจะนิ่มกว่าสังเกตว่าจะ hit pan แบบว่าเห็นถาดตัวนี้ง่ายกว่าเพราะเนื่องจากว่าเป็นเนื้อนิ่มเราต้องแบบว่าเวลาเราจุ่มแปรงไปเนี่ยมันจะติดแปรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะอันนี้สีชัดเลยทีเดียวเนื้อจะแข็งกว่า Luster หน่อยแต่ว่า ยังโอเคอยู่เป็นในลักษณะของเนื้อที่ดีนะเวลาปัดแล้วก็ดูแก้มอมชมพูส้มๆน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้มี shimmer นิดๆแต่ว่า shimmer ของ NARS เนี่ยจะเป็น shimmer แบบละเอียดมากคือบนผิวเนี่ยจะแบบแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็น shimmer แต่เราจะได้เห็นเอฟเฟกต์ของการเล่นแสงกระจายแสงอะไรประมาณนี้ถ้าเทียบกับ blush on ของพวกเกาหลีหรือของพวก ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอันนั้นนะ shimmer จะหนาแล้วก็ shimmer จะแบบเม็ดใหญ่คือจะรู้มาเลยคือเราจะรู้ได้เลยว่าโอ้โหแก้มวาวมาเลยเพราะว่าแบบ shimmer เม็ดแบงเห็นได้แต่อันนี้ไม่ใช่คือแบบสวยแบบ มีเทคนิคอะไรประมาณเนี้ยนะคะนั่นก็คือทำไมสาลี่ถึงชอบใช้ของของพวกนี้นะอันนี้สวยจริงๆนะถัดมาเป็นตัวถัดมาที่แบบว่าเฮ้ยมีคนพูดถึงแล้วสาลี่ก็รู้สึกว่าเออเราเป็นคนผิวประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้ชื่อสีว่าจีน่าค่ะเป็นเนื้อ matte เป็นออกส้มเลยเป็นแบบ true ส้มเลยไม่มี ไม่มีสีชมพูไม่มีสีแดงอะไรเงี้ยมาปนนะเป็นส้มเลยนะคะเป็นส้มกลางๆแล้วเนื้อของเขาอันนี้นิ่มมากเลยจะบอกว่าเกือบๆจะทำให้สาลี่นึกถึงของ Burberry ได้เลย อย่างที่บอกว่าเครื่องสำอางแม้กระทั่งจะเป็นลายเดียวกันนะเป็น blush on เหมือนกันอยู่ในลายเดียวกันลิปสติกเหมือนกันอยู่ในลายเดียวกันไม่จำเป็นว่าทุกๆตัวจะต้องดีหรือไม่จำเป็นว่าทุกๆตัวจะต้องแบบมีเนื้อที่เหมือนกันนะคะให้ไปดูให้ไปเช็คที่เคาน์เตอร์นะเวลาซื้อเนี่ยอ่ะมาดูสีนี้จีน่าซื้อมาตอนแรกๆไม่ได้ใช้เพราะอะไรรู้ป่ะอันสีประมาณนี้นะคะอาจที่ที่หลังมืออาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่าที่หน้าเนี่ยเห็นค่อนข้างชัดเลยซื้อมาตอนแรกๆไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไม่ค่อยได้มีลิปสติกที่มันเข้ากันพอพักหลังๆเนี่ยสลิเริ่มแบบใช้ลิปสติกสีส้มมากขึ้นก็อย่างเช่น พวก MAC Vegas Vogue เนี่ยนะคะเข้ากันมากเลยเวลาทากับอันเนี้ย นะประมาณนี้นะคะเป็นเนื้อ matte แล้วเวลาที่ใช้มันก็คือจะดูถ้าเกิดแต่งหน้าแบบมีเทคนิคนะก็คือ ใช้ blush on เนื้อ matte ตรงนี้แล้วเติมไฮไลท์นิดหน่อยหืมสุดยอดนะเป็นอะไรที่มีชั้นเชิง <laughs> ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ไงก็คือแบบแต่งหน้าบ้านๆเนี่ยแหละแต่ว่าก็แอบมีชั้นเชิงนิดหน่อยเออนะคะอ่ะจบไปแล้วถ้าใครอยากรู้รายละเอียดว่ามันดีไม่ดียังไงแล้ว NARS เนี่ยบางสีเนี่ยไม่ดีเหมือนกันนะสีบางสีสีบางตัวไม่ดีสลิเคยอ่านรีวิวแล้วไม่ชัดไม่อะไรเงี้ยอยากรู้อะไรเนี่ยบอกเขียนมาแล้วกันเดี๋ยวเผื่อจะรีวิวในรายละเอียดแต่ละตัวนะคะว่าเนื้อมันเป็นยังไงอะไรยังไงติดทนนานกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่อยว่ากันตัวถัดมา High End เหมือนกันนะคะเป็นของ Bobbi Brown นะเป็นของ Bobbi Brown สองตัวนี้อ่าอันนี้เนี่ยเป็นสีที่สิบหกอันนี้ได้มาก่อนสี Peony นะคะ เป็นสีประมาณนี้ เออจริงๆแล้วสลี่อยากได้พ็อปสีที่มันพ็อปตรงช่วงหน้าแก้มตรงนี้เพราะบางทีเราทาสีธรรมชาติแนวนี้ใช่ไหมแล้วพอนั้นเราก็พ็อปใช้สีที่แบบจัดๆทาตรงช่วงหน้าแก้มมันจะทำให้ลุคได้ลุคที่แบบเด็กมากยิ่งขึ้นนะจากการที่เราปัดแก้มสีเดียวแต่ว่ากลายมาเป็นสองสีใช้สีที่ค่อนข้างเป็นชมพู shocking pink แบบนี้ปัดตรงนี้น่าจะเด่นชัดแล้วก็เด็กลงมากยิ่งขึ้นไปหาตอนแรกอยากได้อีกสีหนึ่งนะจำไม่ได้ว่าสีอะไรแต่เขาบอกว่าถ้าสีนั้นปัดแล้วจะดูหมองนิดๆให้เลือกสีนี้ดีกว่าสำหรับคนผิวสีประมาณนี้นะคะ Peony เดี๋ยวให้ดู อ่ะเป็นประมาณนี้เลย shocking pink อย่างนี้เลยนะอาจจะดูเป็นแป้งๆหน่อยแต่ว่าบนผิวหน้าบนผิวแก้มเนี่ยไม่เป็นเลยนะคะไม่เป็นเลยอันที่แบบราคาค่อนข้างถูกหน่อยมันจะแบบดูเป็นแป้งๆแล้วก็เห็นชัดว่าเราเนี่ยทา blush on ลงบนแก้มแต่ว่าพวกนี้ไม่เป็นทาไปแล้วมันจะดูกลืนๆไปกับผิวเลยนะคะอ่ะเวลาเกลี่ยแล้วก็จะไม่เป็นละสีก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย อือฮึ สวยเวลาทาเฉพาะช่วงหน้าแก้มเนี้ยเด่นเลยนะคะตัวถัดมาก็จะเป็น Bobbi Brown ตัวนี้เป็นสี Nude Peach สีที่ ยี่สิบแปด อันนี้เป็น Limited Edition นะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบสีนี้ก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวซารี่มี dupe เหมือนกัน แต่ถ้าใครหาได้ก็โอเคอันนี้เนื้อสีจะจางๆหน่อยส่วนใหญ่ซารี่จะใช้สีนี้นะคะกับพวกเอ่อที่เป็น blush on แบบน้ำคือลงไปก่อนแล้วก็คือใช้ตัวนี้ทับอ่ะสีนี้จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ถ้าเกิดมันเห็นไม่ชัดซารี่ขอโทษทีเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแสงวันนี้ด้วย จริงๆแล้วสาลี่พยายามหาไฟเหมือนกันที่สามารถที่จะอัดวิดีโอได้ช่วงเย็นๆน่ะแต่ยังหาไม่ได้ไฟที่เขามีขายมันราคาแพงเกินอ่ะอันนี้นะคะส่วนใหญ่สาลี่จะใช้ทับกับ blush on พวกแบบน้ำหรือว่าแบบครีมมันก็จะทำให้สีเด่นขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินิดๆแล้วแบบว่ามีสีนิดๆแต่ว่าไม่จ๋าจนเกินไปอ่ะชอบเหมือนกันทีนี้ถัดมาอีกตัวหนึ่งเป็น Bobbi Brown อันนี้เนี่ยเป็นครีม blush ตัวแรกจะบอกว่าซื้อมาเพราะว่า บี เอ เขาก็แนะนำอีกอะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนผิวหน้ามันแล้วใครเหมือนกันใครผิวหน้ามันให้พยายามอยู่ห่างๆพวกที่เป็นเนื้อครีมอะไรแบบนี้ไว้นะคะอันนี้เป็น Pot Rouge รุ่นเก่า Pot Rouge รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นฝาเปิดแล้วก็มีกระจกแล้วนะแบบเปิดแล้วก็มีกระจกอันนี้เป็นแบบยังเป็นฝาหมุนอยู่นะคะอันนี้ที่เคยเอามาให้ดูว่าเป็น dupe ของลิปสติกหลายๆอันเลย Pink Truffle เบอร์แปดของ Bobbi Brown สีแน่นใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีใช้เป็นชาติและสีประมาณเนี้ยอันนี้คือสวอชเดียวบางๆมากเลยนะคะ บางมากเลยก็จะเป็นประมาณนี้ให้เนื้อที่เป็นธรรมชาติเวลาเกลี่ยลงไปบนเนื้อแก้มแล้วนี่แบบเหมือนผิวเรากำลังแบบฝาดมีเลือดฝาดอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อครีมมันจะให้ความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดเราควบคุมความมันของหน้าดีๆนะคะแล้วก็ใช้พวกนี้โอเคนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้มีการควบคุมความมันบนใบหน้าแล้วมาใช้แบบนี้มันยิ่งมันมันยิ่งแบบดูเยิ้มๆไม่ค่อยดีนะคะถัดมา มาดูของ MAC กันบ้างนะคะ อันนี้ของ MAC มีอยู่ตัวเดียวเลยของ Sally เป็น MAC Mineralize Blush นะคะ ตัวนี้ชื่อ อันนี้เป็น Limited Edition เหมือนกัน Ring of Saturn นะคะ จริงๆได้ตัวนี้มาเพราะว่าไปซื้อลิปสติก ไปซื้อลิปสติก Vegas Vote เนี่ยแหละ แล้วเขาบอกว่าเออเออลองเติมแป้งหน่อย ลองเติมแก้มหน่อย เพราะว่าไปซื้อในช่วงบ่ายแล้ว มันก็ลบเลือนอะไรไปแล้วที่เราจัดแต่งไปเมื่อเช้า เขาก็บอกว่าเออเออลองเติมแก้มหน่อย แล้วเขาเติมอันนี้ให้แล้วแบบเป๊ะเลย ชอบเลยนะคะ เป็นไอต้องบอกก่อนว่าไอตัว Mineralize Blush เนี่ยมันอยู่ได้นานนะคะ ตัวพวกนี้เก็บได้นานนานมากๆ นานกว่าเนื้อ blush on ธรรมดาอีก ไม่รู้ทำไม เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันแบบเป็นธรรมชาตินะคะ มันทำมาจากธรรมชาติ มีส่วนผสมของธรรมชาติมากเลยนะ เป็นประมาณนี้ สวอชให้ดู เป็นส้มอมแดงนิดๆนะคะ แล้วก็มีสีทองทองเหลือบๆอยู่ เวลาปัดลงบนแก้มเรารู้นะว่าปัดแก้มแต่แบบไม่จ๋า แล้วก็แบบเป็นแก้มดูสุขภาพดีดู in trend ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้น่าจะยังหาได้ตาม เว็บไซต์ถ้าเพื่อนๆสนใจจริงๆนะ แต่ว่ามันก็ออกมาแนวๆนี้เยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปดูก็ลองเลือกดูสี เดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ลองเลือกกลุ่มที่เป็น Mineralize Blush เนี่ย ก็จะได้สีประมาณนี้ แล้วตัวนี้ซื้อไว้เก็บไว้ได้นานนานมาก โอเค ถัดมานะก็มาดู High End อีกตัวหนึ่งที่แบบโปรด High End มากที่สุดแล้วมั้งเนี่ยนะคะ เป็น Burberry อันนี้ไม่ต้องพูดถึงมากหลายๆคนรู้และเข้าใจว่าเป็นตัวสุดโปรดแห่งปีที่แล้วมาแล้ว เนื่องด้วยเนื้อมันนิ่มมากแล้วก็สีมันชัดมากได้เหมือนจากในแพนเลย แล้วปัดดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ อ่ะ สวอชแล้วก็จะประมาณนี้ นะ อันนี้จะใกล้เคียงกับไอ้ Bobbi Brown Nude Peach เมื่อกี้ ที่สลีบอกว่ามันเป็น Limited Edition ถ้าใครอยากได้ก็ไม่ต้องไปหา ไกลๆ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนดีกว่า เอาแปรงออกก่อน แล้วแปรงที่ให้มาก็ดีด้วยนะ เออ ประมาณนี้ นะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ก็ให้ไปดูที่ของ Burberry ละกัน สีศูนย์ที่สีศูนย์หนึ่งยังไม่ได้บอกใช่ไหม Russet เป็นเนื้อ blush on ที่ดีมากนะ ดีจริงๆ แล้วเวลาได้มาก็อยู่ใน pouch แบบนี้ อันนี้เคยโชว์ให้ดูในขอเหอะไปแล้วนะ มีอีกอันนึงที่ไม่ค่อยได้ใช้เป็นของ Christian Dior แต่ว่าราคาเนี่ยรู้สึกว่าจะราคาเดียวกับของ Burberry มั้ง เป็นตัวนี้อยู่ใน packaging สวยงาม แปรงก็ยังแบบ อยู่ในอย่างนี้เลย เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ใช้สีมันแบบว่าตอนที่เห็นเนี่ยสี เป็นแบบนี้ แล้วเรานึกว่าสีมันจะออกชัด แต่จริงๆไม่ใช่ ข้างหนึ่งเป็นเนื้อ matte นะคะ อีกข้างหนึ่งเป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อ shimmer แต่ว่าเขาไม่ใช่ shimmer มันเป็นเนื้อ frost ที่แบบว่าดูมี sheen แต่ว่าไม่มี glitter ไม่มีอะไรนะคะ อ่ะ ของ Dior ตรงนี้เป็นเนื้อ matte ตรงนี้เป็นตัวอีกฝั่งหนึ่งที่แบบเป็นเนื้อ frost นะคะ ตัวนี้เบอร์ เก้าสี่สาม Strawberry Sherbet นะคะ เป็นให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ถ้าถามว่าสาลี่ให้เลือกระหว่างคุณภาพ blush on ของ Dior กับคุณภาพ blush on ของ Burberry เนี่ย เลือกอันไหน ถ้ามีเงินนะ ถ้ามีเงินอยู่ พันแปดร้อย บาท และอยากจะซื้อ blush on อันนึง อยากจะแบบไป ละลายซับอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่รู้จะซื้ออันไหนดีนะ แนะนำให้ซื้อของ Burberry นะ เพราะว่า Dior เนี่ยปัดบนแก้มแล้วจะเป็นแป้งนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่สลี่ว่ามันดีในราคา แปดร้อย หรือ เก้าร้อย พอมันเป็น พันแปดร้อย ปุ๊บ โอ้ย ไม่เอาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็น blush on ที่ดี แต่ว่าเทียบเท่ากับราคาไม่ค่อยโอเท่าไหร่ อันนี้ถ้ามีตังค์พันแปดไปซื้อก็ได้นะ ถ้าอยากแบบว่าใช้จ่ายใช้สอยซื้อเถอะนะ จริงๆไม่ใช่แบบซื้อก็ได้ไปซื้อเถอะ ถ้าเกิดว่ามีตังค์เหลือๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคุณภาพของเขาดีจริงๆนะ ถัดมานะคะก็เป็นของ Drugstore บ้านเรามั่งดีกว่านะ เป็นของ Maybelline นะ มีอยู่แค่ตัวนี้แหละ Drugstore บ้านเรานะ กับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวชี้ให้ดู ที่แบบโดนใจสาลี่ คือลองมาหลายอย่างแล้วเหมือนกัน แต่ว่ามันแบบ ไม่ไม่ดีอ่ะ ไม่โอ ส่วนใหญ่จะแบบว่าซื้อมาแล้วแบบไม่โอ แล้วก็ให้คนอื่นไปนะคะ มีของ Maybelline นี่แหละที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณภาพโอเคเลยอ่ะ คุณภาพดี แล้วก็เหมาะสมกับราคาจริงๆแล้วราคาถูกมากด้วยนะ อันนี้อันแรกเนี่ยเป็น Maybelline Cheeky Glow สี อ่า Creamy Cinnamon ซึ่งอย่างที่เคยบอกว่าเออสีมันคล้ายๆกับของ Burberry มากๆเลย ในวิดีโอชอบอะไรประจำปีใช่ไหมล่ะ อ่ะ ประมาณนี้ จะเห็นกันไหมล่ะนี่ อ่ะ โอเค อย่างนี้นะคะ สีคล้ายๆกัน ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อ Burberry ก็ซื้อของ Maybelline Maybelline เนี่ยแหละ ต่อมาอีกตัวหนึ่งเป็น Fresh Coral สีนี้เหมาะกับ Summer Summer นะ เป็นประมาณนี้ เอาให้ดู วันนี้ให้แขนลายกันไปข้างหนึ่งเลย สีนี้นะคะ เออ เมื่อกี้ลืม swatch ให้ดู เดี๋ยว swatch ข้างๆ Burberry เลย ประมาณนี้ Creamy Cinnamon นะคะ จะออกชมพูมากกว่าของ Burberry หน่อย แต่ว่าเวลาปัดบนแก้มแล้วได้ลุคเดียวกัน ลุคธรรมชาติธรรมชาติ ต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งของ เซเว่นทีน เนาะ โอเค อยู่นี่ เซเว่นทีน Blush ตัวนี้นะคะ เป็นชื่อว่า Pinky Rose อันนี้เห็นคุณลิซ่าใช้ ฉันก็แบบ บ้านเราก็มีไปซื้อดีกว่า <laughs> นะ เป็นสีประมาณนี้ใช้ดีมากเมื่อตอนที่เราทาทับกับพวก blush on ที่เป็นแบบครีมหรือแบบน้ำ แล้วสีโทนนี้ใช้กับการแต่ง smoky eye ดีมาก เพราะว่ามันเป็นสีพิงค์แบบเบาๆอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวสวอชให้ดู อาจจะออกเป็นแนวแป้งๆนิดนึงนะแต่ว่าเกลี่ยๆดีๆถ้าเกิดใช้กับแปรงดีๆเนี่ยจะโอเคมากๆเลย เป็นประมาณนี้ อาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาใช้ใช้ทับบน blush on ที่เป็นน้ำหรือ blush on ที่เป็นครีมหรือไม่ก็ใช้ผสมกันกับ blush on ที่แบบสีจัดๆอย่างเช่นเราปัดของ Burberry ไปแล้วใช่ไหมอย่างเช่นอย่างเช่นปัดของ Burberry ไปช่วงนี้แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้ทับตรงหน้าแก้มอย่างที่บอกเทคนิคเดิมใช้สีชมพู เบาๆบางๆใช้ตรงหน้าแก้มเนี่ยมันจะทำให้ได้ลุคที่อ่อนอ่อนวัยอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นอ่ะมาดูสองตัวสุดท้ายอะคิดว่านะคะเป็นสองตัวนี้ที่ได้มาจากตอนแรกเครื่องสำอางกับน้องโบตอนได้มาดีใจมากเพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมือนของ Chanel เฮ้ยถ้าเกิดว่าใครอยากให้รีวิวอะไรเนี่ยบอกมาเลยนะอันนี้เป็นเบอร์ที่สามสิบสี่ภาษาอังกฤษเขียนว่า Golden Rose นะภาษาเยอรมันมั้งหรือฝรั่งเศสเนี่ยน่าจะเป็นฝรั่งเศสนะเขียนว่า Rose Dior นะคะ สีเป็นแบบดูข้างในแพนก่อน เป็นสีแบบเขาเรียกว่าพวกนี้จะเป็น Bake Blush นะคะคือเขาเอาไปอบทำให้สีมันดู frost frost มีความเงาความวาวมากยิ่งขึ้นอ่ะมาดู เนื้อสีอันนี้แปลกเวลาที่ swatch ลงบนนิ้วแบบนี้ใช้แรงอยู่เหมือนกันนะถูๆแล้วมันก็ลงมาแบบนี้แต่เวลา ปัดลงบนแก้มหรือปัดลงบน ผิวหนังของเราเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อันนี้สวอชหนักๆก็จะเป็นประมาณนี้ สีสวยอยู่นะคะตัวนี้เป็นตัวที่สลิกยังใช้อยู่เบอร์นี้มาดูอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีปัญหาหน่อยเนื่องจากว่าอันนี้เป็นเนื้อค่อนข้าง matte นะอาจจะเป็น semi matte หรือว่ายังไงมันออก shine นิดหน่อยแต่ไม่มากนะเบอร์ห้าสิบสี่นะคะ Frosted Rose สีนี้ตอนได้มาใหม่ๆนะโอเคมากๆเลยมันปัดค่อนข้างดีนี่เห็นปะ ได้มาเป็นอย่างเงี้ยแต่เวลาที่ปัดลงบนแก้มยากมากกว่าจะติดสี สีออกชัดนะเวลาที่สวอชแบบนี้เห็นไหมสีออกชัดแต่เวลาที่ใช้ลงบนแก้มนะเวลาใช้คู่กับแปรงเออเวลาใช้คู่กับแปรงสีมันไม่ค่อยติดแปรงขึ้นมานะแล้วก็เนื้อ blush on เนี่ยแห้งขึ้น แห้งกว่าตอนที่ได้มาใหม่ๆพอมันแห้งขึ้นเนี่ยมันนึกถึงดินที่มันแห้งไหมมันก็คือจะไม่ค่อยชุ่มชื้นแล้วเวลาปัดมันก็คือจะไม่ค่อยออกสีไม่ค่อยอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นเทคนิคในการเลือกซื้อ blush on เหมือนกันเราต้องไปแตะดูเนื้อก่อนว่าเฮ้ยเนื้อมันแห้งเปล่าถ้าเนื้อมันแห้งเนี่ยเวลาปัดนะมันอาจจะเป็นแป้งสีมันออกจะไม่ชัดอะไรเงี้ยถ้าเนื้อมันเป็นเนื้อนิ่มชุ่มๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เวลาปัดดูมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะอันนั้นเวลาเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเวลาไปเลือกซื้อ blush on หมดแล้ว blush on ของ Sally ในวันนี้นะคะก็มีเท่านี้ที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันถามว่าใช้ ทั้งหมดนี้ไหมใช้นะก็สลับกันใช้ตัวที่ชอบชอบมากที่สุดก็เป็นของ NARS ของ Maybelline ของ Burberry เนี่ยก็ใช้อยู่ตลอดเวลานะคะของ Bobbi Brown ก็หยิบมาบ้างนะทีนี้ ตัวนี้ก่อนที่จะไปจะให้ดูตัวนี้นะคะของ Physician Formula นะคะอันนี้ได้มาใหม่ยังไม่เคยใช้เลยมาเปิดซิงกันวันนี้เลยนะได้มาจากคนพิเศษคนนึงนะคะก็คือน้องแนนคนสวยจังนั่นเองเอ้ยดีใจมากๆเลยตอนที่ได้อันนี้เราเห็นอันนี้นะคะเออ thank you so much น้องแนน I love you <laughs> อ้าวเปิดมาเป็นแบบนี้อันนี้ไม่มีขายที่เมืองไทยแต่ว่าก็เห็นเขาไปฝากซื้อฝากเช่ากันเหลือเกิน ใช่ฝากเช่าไหมฝากซื้อนั่นแหละเออนะทีนี้มาดูแล้วกันจะสวัชให้ดูว่ามันแบบสม ค่ากับการที่เราไปฝากซื้อหรือเปล่าอันนี้ยังไม่เคยไม่เคยใช้ไม่เคยแตะเหมือนกันนะให้ดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไง น่ารักปะล่ะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับนิดเสื้อเสื้อสเวตเตอร์เสื้ออะไรเงี้ยใช่ไหม เอาแล้วนะตื่นเต้นมาก สีเป็นแบบนี้ เอา ช่วงนี้ละกัน โอเค เห็นไหมเอ่ย นี่ก็มุมลำบากเหลือเกิน <laughs> สวัชสวัชมุมดีๆได้ไหมเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัชมุมใหม่ โอเคเป็นประมาณนี้ ไม่เห็นสีไหมสีออกชัดอยู่นะแล้วเป็นชมพูแบบ bright ค่อนข้าง bright เลยทีเดียวอะเห็นไหมคะ เออดูในนี้ก็ได้ นิ้วนี้ ดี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 อันนี้แค่อันนี้คือช่วงนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูแถบสีชมพูกัน ตรงแถบสีชมพูเนี่ยอาจจะไม่ออกสีเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะเป็น shimmer เป็นไฮไลท์อะไรประมาณนี้เวลาปัดรวมกันเนี่ยมันจะทำให้ได้ look ที่แบบว่าเป็นดูมีเล่นแสงมีอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวตรงนั้นมันจะเป็นไฮไลท์ใช่ไหมเออสวยนะ <laughs> ที่สำคัญที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ปะ เปิดมาด้านหลังเป็นอย่างนี้แล้วเปิดมาแบบ มีแปรงมีแปรงไม่ธรรมดามีกระจกเออชอบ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 มากเลย เดี๋ยวก่อนประมาณนี้นะ เฮ้ยขนแปรงไม่นุ่มอ่ะ เฮ้ยนุ่ม <laughs> เออนุ่มนุ่มนุ่มแล้วก็แบบว่ากระจกที่ได้มาไซส์กำลังดีนะไซส์แบบ โอเคอ่ะ ขอบคุณมากเลยอ่ะน้องแนน จริงๆ love you heart <laughs> โอเค ไร้สาระมากไปแล้ว sorry อ่ะมีเท่านี้ละค่ะวันนี้นะที่จะมาโชว์ให้ดูนะคะใครมีคำถามอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวไหนมากมากๆขึ้นก็โพสต์มาคุยกันถามว่า blush on พวกนี้มีอายุเท่าไหร่ตัวด้านหลังของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ายี่สิบสี่เดือนบ้างนะคะหรือว่าอย่างอันนี้เท่าไหร่ล่ะ ส่วนใหญ่โดยรวมนะ โดยรวมก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เดือนก็คือ สอง ปี แต่เนื่องจากว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแป้งและเป็นผงแบบนี้มันสามารถเก็บได้นานถ้าเราดูแลรักษาดีๆ ห้า ปีใช้ไปเถอะ ถ้ามันไม่ทำให้แพ้นะคะ วันนี้ซารี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย